พี่ตั้มหนูเรื่องบักเพียก
บอกพี่ต้นข้างหลังได้นี่
ขอบคุณค่ะ
เอา
เฮ้ย สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะกับช่องโอเอพาแซ่บ Channel นะคะมื้อนี้โอเอได้ซุปหน่อไม้ค่ะใส่หนังงัวค่ะพี่น้อง มามาค่ะแซ่บๆก็โอเอค่ะมี กะจิใส่ไข่มดแดงนำค่ะ มื้อช่วงนี้อันไข่มดแดงหลายค่ะพี่น้อง เฮ้ย มามาค่ะพี่น้องแซ่บๆกับโอเอค่ะ กับข้าวเหนียวที่มีใหญ่คือเก่าล่ะค่ะมื้อนี้ก็สิเห็นบรรยากาศแบบผิดหูผิดตาแน่เนาะค่ะมื้อนี้มาเล่นบ้านพี่ตั้มมี่ค่ะพี่น้องพี่มันซุปหน่อไม้โอเอกินโอ้ยพี่มันก็ดีค่ะค่ะพี่น้อง มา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 บ่เว้าหลายค่ะพี่น้อง เว้าแล้วก็กินค่ะ อุ้ยคำใหญ่ๆเลยค่ะพี่น้องคำแรกเลย อืม
บอกพี่บอก
อืมพี่ตั้มหนูเรื่องบักเพียก
บอกพี่ต้นข้างหลังได้นี่
ขอบคุณค่ะ
เอา
เฮ้ย พี่ตั้ม
โอ๊ย
พี่ตั้มหมด
พอได้ คือนางเบียนแท้
ขอบคุณหลายๆ
โอ๊ยบ่ยัง
ขอบขอบคุณหลายๆค่ะม่วงวิ่งสาววิ่งไม่นองอ่ะ
โอ๊ย เอาไปเอาไปอ่ะเอาพี่โอ๊ยบ่ได้เอาอีหลี
พี่
บ่ได้อันบ่ได้บ่ได้
ว่าได้ว่าแบบเป็น
บ่ได้บ่ได้อันบ่ได้คิดอ่ะบอกไม่บ่แม่นคอนเทนต์อีหยังเลย
บุคคลเทนนี่ยังเนี่ยค่ะ ตรงนี้เป็นเหตุการณ์จริง
บ่เอาอย่าว่าเด้อว่าเอาทำไมต้องทำคอนเทนต์บ่ได้เฮ็ดเด้อบ่เบิ่งอะอยากให้เพิ่นอันยกกล้องมาเบิ่งหม้องอันที่ว่ามันเป็นผักอีหลีเด้นี่
มันเป็นผักค่ะพี่น้องโอเอกับมานั่งแบบหมงมินมินเนาะค่ะโอ้
แม่มันเป็นผักโอ๊ย เออ ปกติก็บ่ได้นั่งหม้องนี้เอ้า
แม่นค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ พี่ตั้มมี่ด้วยค่ะ
มาแบบบ่ได้สวยหรูเลย
พี่ตั้มมี่หิวข้าวนะนะคะมื้อนี้โอเอกับกาพอคุณพี่ตั้มมี่ด้วยค่ะโอ้ยบางเนี่ย
ขอบคุณค่ะ น้องมาเล่นนำ
แต่งเขาไม่ให้น้องกินค่ะพี่น้อง
น้องน้องบอกว่าไอ้ไอ้ลงรถแล้วปึ๊บแบบ
ค่ะ
หิวข้าวแห้งว่าติ
หิวข้าวค่ะ
อันนี้นั่งยองยอด้วยพี่น้องเพราะมันนั่งเต็มดากบ่ได้ถ้านั่งเต็มดากบางหันเนี่ยก็สิคิดว่าหันเนี่ยนั่งยองยอเอาเพราะว่ามันเป็นผักเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นเลือกหมองนั่งก็แบบเป็นผักอีหลีนะคะ
ค่ะ
เอา
มุ้ย
แซ่บๆโอเอ๋
มีคนสวยมาด้วยค่ะขอบคุณนะคะ
เอา ค่ะ
อุ้ยไข่เพิ่นกับบางดีค่ะเอาบักเพียกมาก
อันบักพริกอยู่ต้นข้างหลังอ่ะไอ้หมวยมันปลูกไว้จ้ะหมวยปลูกไว้เออ
โอ้บอก โอ้บ่อยากบอก <laughs> คือสิได้ปุ๋ยดีเนาะ
ลงมาลงมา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 
มาแต่
มาแล้วมันจะตกมานี่มา
อืม
เดี๋ยวมันจะตกนี่ตรงที่แม่ตกเมื่อกี้เนี่ย
พี่ตั้มเพิ่นก็กินแล้วเนาะค่ะพี่น้อง เหลือแต่โอเอนี่ละค่ะ มามาค่ะพี่น้อง อืม แซ่บมากค่ะ ผักแพรว อืม
อุตส่าห์ว่าสิบ่ได้เฮ็ดเด้อบ่ได้คอนเทนต์เด้อจะว่าเด้อบ่อีหลี
<laughs> บ่แม่นคอนเทนต์ค่ะ
อ่ะหนูมากินข้าวกัน
มาบ้านพี่ตั้มก็บรรยากาศดีดีค่ะพี่น้อง <laughs> ร่ม
เขาก็บรรยากาศเฉยเลย
ค่ะ เข้ากับบรรยากาศ อืม แซ่บ
รสชาติได้บ่เนาะโอเอ
ยังก็ค่ะ
แซ่บอยู่บ่กินได้บ่
แซ่บแม่งค่ะแซ่บอีหลีค่ะ
ใส่ไข่มดแดง บ่ย่างไปดอกได้ย่านคิด
<laughs>
นี่คืออะไร นี่หนูจะทำอะไรน่ะ หัวใจเหรอลูก น่ารักเนาะ
มาจากคนสวย อืม ไม่รู้นะเอ๋กินข้าวเหรอกินไหม <laughs> น้องกำลังกินด้วยกันค่ะ อืม หนังแซ่บๆเลยค่ะพี่น้อง
ยำขาดอยู่บ่
ค่ะค่ะ อืมแซ่บมาก
พี่บินหมดหรือยัง
โอ้ สุดยอดเลย
เฮ็ดอยู่ว่าลูกโดด
เผ็ด
ลูกโดด
อืมมักหยังแฮง แบบเขาก็
หยาบค่ะ ผักอายุ น้องหนูก็จัดเร็วจัด ในพี่โอเอก็กินข้าวเยอะอยู่นะ ข้าวถุง
อืม แซ่บ อืม บรรยากาศดีค่ะค่ะพี่น้อง บรรยากาศแบบดีอะค่ะพี่ตั้มมี่ก็ใจดีใจดีค่ะโอ้เอ๋ก็ลงรถมาเนาะก็บอก บอกน้องกินข้าวแล้วบ่แต่งข้าวมาให้กินเนาะค่ะโอ้ยจะแม่นดีครับ ก็ กราบขอบคุณพี่ตั้มมี่หิวข้าวนะนะคะ ฝากติดตามช่องพี่เพิ่นนำเด้อค่ะถ้าผู้ใดอะยังบ่ทันได้ติดตามพี่เพิ่นเนาะ โอเอก็มาเล่นอยู่บ้านพี่เพิ่นนะคะมากับ กับหมวยค่ะ อู้ แซ่บคักแซ่บแน่ค่ะบักพริก อู้สวงคักมื้อนี้
ประกอบแล้วลูก
โอ้พี่น้องมื้อนี้โอเอก็กินได้ซ้ำนี่ล่ะค่ะเนาะถ้าผู้ใดมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปต่อไปของโอเอพาแซ่บ Channel นะคะมื้อนี้โอเอก็ขอเข้ามาขอบคุณค่ะ ไปบ๊ายบาย <laughs>
<laughs>